โรนัลโด้เชื่อมั่นซาอุดิโปรลีกมาตรฐานสูงกว่าลีกเอิง คริสเตียโน โรนัลโด้ สตาร์โปรตุเกสของสโมสรอัลนัสเซอร์ เชื่อว่าในเวลานี้ซาอุดิโปรลีกนั้นกลายเป็นลีกที่ดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสแล้ว สตาร์วัย สามสิบแปด ปี กล่าวในรายการ Globe Soccer Award ที่จัดขึ้นในดูไบ โดยเขาเชื่อว่าซาอุดิโปรลีกที่เขาย้ายมาร่วมงานด้วยเมื่อหนึ่งปีก่อนหน้านี้ คือลีกที่ยอดเยี่ยมและเหนือกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสไปแล้ว ด้วยความสัตย์จริงผมคิดว่าซาอุดิลีกไม่ได้แย่กว่าลีกฝรั่งเศสในความเห็นของผม ลีกฝรั่งเศสมีเพียง สองสาม สโมสรที่อยู่ในระดับที่ดี ส่วนซาอุดิโปรลีกผมคิดว่ามันเป็นลีกที่มีการแข่งขันมากกว่า คนเราสามารถพูดอะไรก็ได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นเท่านั้น ผมย้ายมาเล่นที่นี่หนึ่งปีแล้ว ดังนั้นผมทราบว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ และผมคิดว่าตอนนี้ผมเล่นในลีกที่ดีกว่าลีกฝรั่งเศส โรนัลโดกล่าว โรนัลโดลงเล่นให้กับอัลนัสเซอร์ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบ เกม ทำไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตู เรามาดูกันว่าโรนัลโดพูดมาจะจริงหรือไม่ ก็ต้องคอยชมกันต่อไป กูรูอัปเดตอนาคตแข้งดอร์ทมุนด์หลังตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลและแมนยู คริสเตียนฟ็อกนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน จะไม่ปล่อยตัวดอนเยลมาเลน ปีกชาวฮอลแลนด์ออกจากทีมในตลาดนักเตะเดือนมกรานี้ ฟ็อกกล่าวว่าดอร์ทมุนด์เปลี่ยนใจที่จะปล่อยตัวดอนเยลมาเลนในเดือนมกรานี้ด้วยเหตุสองประการ ข้อแรกคือในตอนนี้พวกเขาไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งคืออาการบาดเจ็บของคาริมอเดเยมี ดังนั้นพวกเขายังต้องการเก็บตัวเขาไว้จนจบซีซั่น เขาเล่นได้ดีใน สองสาม นัดหลังสุด และสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือ การมาของเอียนมาร์เซนเพื่อนร่วมทีมชาวดัตช์เพราะความหวังคือผู้เล่นสองคนนี้สามารถผลักดันกันเพื่อพัฒนาผลงานตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล สำหรับมาเลนยังถือว่าพร้อมย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ แต่ตอนนี้เขาต้องอยู่ต่อ ในห่วงที่ผ่านมาตัวรุกสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบห้า ปี ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานอ้างว่าหงส์แดงและปีศาจแดงต้องการคว้าตัวมาเลนไปเสริมทัพในตลาดรอบนี้ทันที อย่างไรก็ตามทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ดอร์ทมุนด์พิจารณาแต่อย่างใด รอยคีนชี้ยุคนี้ทีมเยือนมองการบุกโอลด์แทฟฟอร์ดเหมือนของหวาน รอยคีนกูรูฟุตบอลชื่อดังและอดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดยุคเกรียงไกรมองว่าทุกวันนี้ไม่มีสโมสรไหนกลัวการบุกมาเยือนบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดอีกต่อไป เพราะว่าจากในตารางบอลที่ผ่านๆมาทีมปีศาจแดงแพ้ในบ้านเป็นว่าเล่น จากรายงานของ Daily Mail จากการลงเล่นในบ้านของแมนยูในฤดูกาลนี้ถือว่าไม่โดดเด่นเอาเสียเลย แถมยังแพ้ในหลายต่อหลายเกมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกมกับไบรตันหรือบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีก และในคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิล รวมไปถึงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางกาลาตาสลายหรือว่าบาเยิร์นมิวนิก โดยรอยคีนมองว่านี่คือเรื่องของการเล่นในบ้านที่ไม่มีมนต์ขลังอีกต่อไป บอกตามตรงว่าผมพูดถึงเรื่องนี้แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะ ผมไม่รู้ว่าพวกนักเตะลงไปเล่นโดยใช้แท็กติกของผู้จัดการทีมของพวกเขาหรือเปล่าด้วยซ้ำ อย่างกับในเกมวีแกนเอาจริงๆพวกเขาเหนือกว่าและน่าจะชนะถึง สี่ห้า ลูก แต่เมื่อลงไปเล่นจริงๆ พวกเขาไม่ได้ดีกว่าเลย จนมาได้ลูกโทษเพื่อที่จะเอาชนะวีแกน ส่วนในเกมกับสเปอร์พวกเขาเสียบอลง่ายมาก และมาโดนลงโทษจากการต่อบอลแค่ไม่กี่จังหวะของคู่แข่ง มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ถ้าจะให้ผมพูดตามตรงว่าหากพวกเขาพยายามตั้งรับในบางครั้ง ข้อแรกเลยคือต้องมีเกมสวนกลับที่ดี ต้องบุกได้น่ากลัว แต่ที่พวกเขาทำในสนามแข่งขัน ผมมองไม่เห็นความดุดันในเกมรุกเลย ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้พวกนักเตะคิดอะไรกันเวลาลงเล่นเกมในบ้าน พวกเขาควรจะทำตัวให้ใหญ่เข้าไว้ แล้วโยนความหวาดกลัวความกดดันให้กับคู่แข่ง แต่เท่าที่ผมเห็นทุกๆทีมที่มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด ไม่มีความกลัวเกรงอะไรเลย พวกเขามองว่าเป็นเรื่องสนุกไปซะแล้ว ทั้งนี้แมนยูยังคงสร้างการแข่งขันที่ดีต่อเนื่องไม่ได้ พวกเขามีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวา และยังคงจมอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนในตอนนี้